สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาอธิบายต่อในเรื่องของลักษณะคำไทยแท้นะคะ แต่วันนี้นะคะจะเป็นลักษณะของคำไทยแท้หลายพยางค์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะจะเกิดจากการกร่อนเสียง ก็คือคำสองคำนั้นเวลาที่เราพูดเร็วๆนะคะคำแรกเนี่ย มันก็จะสั้นลงนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูนะคะ คำว่าตาวันเห็นไหมคะ ถ้าเราพูดเร็วๆตาวันตาวันตาวันตะวันก็จะเป็นคำว่า ตะวันค่ะ คำที่สองคำว่าหมากม่วง พูดเร็วๆสิคะหมากม่วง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 ก็จะเป็นคำว่ามะม่วง คำที่สามนะคะสายดือ สายดือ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 นะคะสั้นก็เป็นคำว่าสะดือค่ะ ต่อไป อย่างที่สองนะคะเกิดจากการแทรกเสียงนั่นก็คือการเติมนะคะพยางค์ลงไประหว่างคำสองคำนะคะมีคำว่าอะไรมาดูกันนะคะคำว่านกจอก ฟังแล้วอาจจะงงนะคะถ้าเราเติมคำว่ากระเข้าไปก็จะเป็นนกกระจอกอันนี้เคยได้ยินเนาะถ้าเป็นนกจอกเราจะไม่ค่อยรู้นะคะคำว่าลูกเดือก เติมกระเข้าไปก็จะได้คำว่า ลูกกระเดือกเห็นไหมคะเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งนะคะของร่างกายนะคะ คำต่อไปคำว่าผักเฉดค่ะเติมกระเข้าไปเป็นผักกระเฉดเห็นไหมคะ ต่อไปอย่างที่สามนะคะการเติมพยางค์หน้าก็คือการเติมพยางค์นะคะหน้าคำมูลแต่ต้องมีความหมายที่ใกล้เคียงกันนะคะตัวอย่างมีคำว่าอะไรมาดูกันนะคะ คำว่าทำค่ะ คำว่าทำ เติมพยางค์หน้าคำว่ากระเข้าไปก็คือกระทำคำว่าทำกับกระทำก็คือคำกริยาที่แปลว่าลงมือทำนั่นเองนะคะเห็นไหมความหมายสองคำนี้เหมือนกันนะคะอีกสักคำหนึ่งค่ะคำว่าโจรจอโอนอโจรอันนี้เป็นคำกริยานะคะ เติมคำว่ากระเข้าไปเป็นกระโจนก็คือกระโดดไปนะคะ เป็นคำกริยาคำว่าเดี๋ยว นะคะเติมอะไรคะเติมคำว่า ประเดี๋ยวประเดี๋ยวก็คือสักครู่หนึ่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทั้งหมดที่คุณครูพูดในวันนี้ก็คือลักษณะของคำไทยแท้หลายพยางค์นะคะเด็กๆลองไปฝึกนะคะหาคำทั้งสามชนิดนี้มานะคะแล้วก็เราเข้ามาคุยกันในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ